สวัสดีค่ะ พี่น้อง ช่วงสายๆ นะคะ มาขุดมันอีกพี่น้องเอ้ย เบิ่งหัวมันโลด มื้อนี้ลูกๆ ไปโรงเรียนนะคะ มาแตะเสร็จใหญ่ มาหกคนพี่น้อง มาหกคน รถ 6 คัน ลูกๆ ไปโรงเรียนนะคะ มีรถปิกอัพสอง อีแตนสอง รถไถหนึ่ง ซาเล้งหนึ่งนะคะ พี่น้อง หมู่เจ้าคิดว่ายายเฒ่านี่ลาวขับคันใดมาพี่น้อง เจ้าว่ายายเฒ่าสิขับคันใด มีรถซาเล้ง รถไถ รถอีแตนสองคัน รถปิกอัพสองคัน รถ 6 คัน คน 6 คน หมู่เจ้าว่ายายเฒ่านี่ลาวสิขับคันใดมา เอา เจ้าเบิ่งหน้าตาลาว ลาวสิขับคันใดมายายทวด <laughs> อ่ะ ค่ะ
เขาก็สิว่า เจ้าสันเฮ็ดเวียกได้อยู่บ่
อ้าว เพิ่นสิขับคันใดมาก็เดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย อีแตนสอง รถไถหนึ่ง ซาเล้งหนึ่ง ปิกอัพสอง ยายเฒ่าขับคันใดมาเด้อ ยายเฒ่าเพิ่นฮ้อนมันอยู่นี่นะคะ ส่ำนี้ก่อนจ้ะ คุณแม่ฮ้อนมันก่อนเนาะ